เอาถอนออกไปไกลๆสิ เณรกรนั่งตัวตรงๆต้องสวยๆ นั่นพาออกอีกแล้วเห็นไหม อย่ากระเถิบเข้าไปใกล้นั่งอยู่ที่เก่าของเธอนะเออที่เดิม เอามือนะช่วยยกนั่งยกให้เขาวางซะก่อนเณรกร มันถึงช่วยยกดูด้วยผู้หญิงผู้ชาย ต้องมีสติ ก่อนเถิบหน่อยที่ให้มีที่วางเออ เดี๋ยวโดนเณรเขาก็ไม่กล้าวางเมื่อวางแล้วค่อยช่วยยก ของใช้น้ำเปล่าอย่ารักษาโรค เก่งมากเณรกรดูด้วยผู้หญิงผู้ชายนะ ให้วางแล้วก็ช่วยยก นั่นแหละ ต้องมีสติ
ผู้ชายต้องวางไหมอะ
ต้องวางซะก่อนเขาประเคนอาจารย์นะเราเป็นเณรแล้วก็ช่วยยกในน้ำใจ ฝึกการมีน้ำใจช่วยครูบาอาจารย์
กาแฟอันนั้นได้ ไปกินได้นะตอนพักใหม่ ไปกินตอนเปิดไฟมันเจ็บคอ ถ้ากินได้ ขวดเล็กๆมันชอบ
ก่อน ลงมาทำไม เนนไม่ต้องลงไปถึงข้างล่าง มาเข้าที่ตัวเองแล้วก็กรวดน้ำรับพรต่อ
เก็บ มันมียา ไม่มียาด้วยค่ะ
ไม่ต้องลุกเล่นเลยเรารู้เลยทำไมจะขวาขวดมันขึ้นมาเรารู้เราไม่ต้องลุกเล่นมาก แหมขวาเย็นๆขึ้นมาเลยนะ
นี่
มากดน้ำ
สามอันเอง นี่อันนี้เอาแช่ตัวนี้อันนี้เอาเก็บไว้ นี่คือยา
เนี่ยนี่อะไรล่ะ ฮะ ก็ก็ก็เมื่อกี้เขาถวายกันยังไม่ไปประเคน เนนให้เพื่อนประเคนให้เลยเนนก็มาวางนี่ดิเออขวามาหมดเลยเนนก่อนรวดเร็วเอามาวางนี่ เออ วางไว้นั่นแหละ เอามาอีกเอาหมด วางไว้นี่มาเนนมากวดน้ำเร็วๆหิวละ แล้วไปล้วงออกมาทำไมล่ะ เอาไว้ในนั้นแหละ
กิน
วางใส่ไว้ มากวดน้ำรับพร เนนลูกเล่นเยอะไม่ได้ เซฟห้ามเซฟนี่เอ้ยเดี๋ยวก็เตะบอกกวดน้ำจะไปไหนล่ะ
ไหน
นี่นั่งลงสิ เดี๋ยวนี้ออกให้ถ่ายรูปไปเนี่ย
ธนกรเคย
เนี่ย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 แฟนคลับบอกเนี่ยเนี่ยมังกรระวังมังกรน้อยออก ระวังให้ดี
ตอนนั้นก่อนยังไม่ได้ออกนะตอนบวชตอนนั้นน่ะ
อืม
ตอนไปสันปอนะ มันมีเนรคนหนึ่งอ่ะเขาตอนเป็นนาค ไอ้ตอนเป็นเนนก่อนอ่ะ เขา เนนเหมือนกันนะ ชูนี่
จับน้ำเตรียมตัว
หน้าแบบนี้
อ่าเตรียมตัวกรวดน้ำรับพรกันญาติโยม ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัมเพปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะธามณิโชติระโส ยะ ติโย
วิวาจันโต
วิวัชชันตุสัมปะโรโค
โล บาโลโก
วินัส
เวนัสตุ
ตุ โม
โอ
เต
เรบาว
ภ วัตวันต
อันตรายโย
รายโย สุขีติขายุโกภวะ อาภิวาทนาสิริสานิจังวุธาปจายโน จันตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโน สุขัง บา ลังอายุโดมรโดทีโร วันนะโดปฏิภาณโด สุวังคัสสันดาตเมธาวีสุขังโสอติกัจเต อายุงตตวาพลังวันนังสุขังจะปฏิภาณโด เดียคายุยาสวะโหติยะถายะทุวปปาจติ ติ ภวตุสัมปมังคลัง รักขันตุสัมปเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเทภ วันตุสัมปมังคลัง รักขันตุสัมปเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเทภ วันตุสัมปมังคลังรักขันตุสัมปเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะ สดาโสทิภวันตุเต นั่นแหละเจริญสุขกราบพระรับประทานอาหารก้นบาตรด้านหลังกัน
ห่วง แต่ไม่แก่
นั่นแหละเจริญสุขญาติโยมทั้งบ้าน
เจริญสุขทุกทุกคนครับผม
เดี๋ยวจะได้ฉันอาหารและตอนนี้ก็
อืม
เรียบร้อยตอนเช้านะเขาชักบังสกุลถวายสังฆทานกรวดน้ำรับพรกันเรียบร้อย ต่อไปจะเป็นพิธีฉันอาหาร ญาติโยมก็เชิญไปช่วยเหลือตัวเองของบนโต๊ะสำหรับญาติโยมทุกๆคน นะไปรับประทานอาหารพร้อมกันเลย มาวัดป่าอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจ เมื่อรับประทานอาหารพร้อมกันเหมือนกับครอบครัวใหญ่พร้อมหน้าพร้อมตากันมีความสุข แม้กระทั่งญาติโยมทางบ้านมองเห็นตรงนี้แล้วก็อนุโมทนาเองเถิดก็จะเป็นบุญเป็นกุศลกับตัวเอง
ไม่ ขอการ เธอจังเบ
เจริญสุข
ย